รวีโรจน์เล่าเรื่อง กับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณกำลังรับฟังรายการรวีโรจน์เล่าเรื่องนำเสนอผ่านช่อง YouTube เจริญกรุง และก็มีแฟนเพจ Facebook ชื่อเดียวกันนะครับ เจริญกรุง แล้วก็ช่อง TikTok เจริญกรุงด้วย ก็ขอความกรุณาคุณผู้ฟังช่วยเป็นกำลังใจให้กับคณะทำงานของเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามและกด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะนำเสนอผ่านช่องทางในเครือข่ายของเจริญกรุงของเราเมื่อเกิดวิกฤตการณ์วังหน้าในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยนะครับ กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญซึ่งทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระมหาอุปราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระองค์สุดท้ายไม่พอพระทัยในพระราชบัญญัติใหม่ซึ่งริดรอนสิทธิ์ของวังหน้าที่มีมาแต่เดิม ดังที่ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องราวชีวประวัติของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นะครับ ในขณะเดียวกันผมย้อนความนิดนึงในระยะนั้นก็มีข่าวว่าวังหน้าจะถูกลอบปลงพระชน และดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันพระองค์เองก็ทรงเรียกระดมพลสะสมยุทโธปกรณ์ประกอบกับในระยะใกล้เคียงกันนั้นก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ในพระบรมมหาราชวังด้วยความเข้าใจผิดทั้งฝ่ายวังหลวงและฝ่ายวังหน้า ก็เลยเรียกระดมพลเตรียมการเผชิญหน้ากันพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งขณะนั้นท่านขอลาออกจากราชการไปพำนักอยู่ที่ราชบุรีได้เป็นโซ่ข้อกลางเพื่อที่จะเข้ามาเกลี้ยกล่อมกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญให้มาเจรจาความกันดีๆว่าคับข้องใจเรื่องไหนไม่เข้าใจเรื่องอะไร หนังสือมีไปถึงสมเด็จเจ้าพระยาแต่ก็ไม่ทันการเพราะว่ากว่าที่สมเด็จเจ้าพระยาท่านจะกลับขึ้นมาจากราชบุรีนั้นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเกิดเกรงราชภัยก็เลยเสด็จไปประทับในสถานกงสุลอังกฤษ ขอความอารักขาจากสถานกงสุลแห่งนั้นก็ส่งผลให้สถานการณ์แทนที่จะดีขึ้นกลับตึงเครียดมากยิ่งขึ้น เพราะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั้นทรงระแวงอยู่แล้วว่ากรมพระราชวังบวรวิชัยชาญนั้นจะคบคิดแผนการทำร้ายพระองค์โดยร่วมมือกับอังกฤษเพราะว่าเกิดคำเล่าลือว่าเซอร์โทมัสจอร์จน็อกนั้นได้ให้การสนับสนุนกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเพื่อจะขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการฉวยโอกาสของฝ่ายอังกฤษพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ได้มีพระราชสารชี้แจงให้ข้าหลวงใหญ่ของอังกฤษที่สิงคโปร์ได้ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ว่าเป็นกิจการภายในของสยาม ทำให้อังกฤษไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงและในขณะเดียวกันสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ก็สามารถเกลี้ยกล่อมให้กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเสด็จออกจากสถานกงสุลอังกฤษกลับมาประทับที่วังหน้าโดยยอมลดเบี้ยหวัดและกำลังพลในสังกัดเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่จะได้ไม่ต้องโทษกบฏวิกฤตการณ์วังหน้านั้นก็เลยยุติลงด้วยดี หลังจากเหตุการณ์นี้กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็ทรงยุติบทบาทนอกวังโดยสิ้นเชิงตราบจนเสด็จทิวงคตในปีพุทธศักราช 2428 ครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างฝ่ายวังหลวงและวังหน้าได้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนวิกฤตการณ์โดยเป็นความขัดแย้งที่คุกรุ่นอยู่ภายในทั้งสองฝ่าย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเสด็จไปประทับที่สถานกงสุลอังกฤษนั้นก็เปรียบเสมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความขัดแย้งทั้งหมดปะทุขึ้นพิจารณาได้จากสาเหตุเพลิงไหม้ในพระบรมมหาราชวังก็นำไปสู่ความขัดแย้งถึงขั้นมีการเรียกระดมพลเตรียมการเผชิญหน้ากัน เหตุที่เกิดเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดและความไม่ไว้วางใจกันของทั้งสองฝ่ายและการที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระราชกระแสรับสั่งให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้มาเกลี้ยกล่อมกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นก็น่าที่จะรุนแรงจนไม่สามารถจะตกลงประสานความเข้าใจระหว่างกันได้ก็ต้องอาศัยคนกลางเข้ามาช่วย แต่ยังไม่ทันที่จะได้ดำเนินการอย่างไรนะครับก็อย่างที่เราทราบกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญท่านก็เสด็จไปขอความอารักขาจากสถานกงสุลอังกฤษซะก่อน ส่วนสาเหตุที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสรับสั่งให้สมเด็จเจ้าพระยาเป็นผู้เกลี้ยกล่อมกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญนั้นคงจะมีสาเหตุเนื่องมาจากกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญท่านมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับสมเด็จเจ้าพระยาตั้งแต่ก่อนจะอุปราชาภิเษกเป็นวังหน้ารวมทั้งยังเป็นการแสดงให้กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเห็นว่าสมเด็จเจ้าพระยานั้นมิได้เห็นพ้องด้วยกับการกระทำดังกล่าวแต่เลือกที่จะมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยทำให้กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเองนั้นทรงรู้สึกว่าไม่มีผู้ให้การสนับสนุนภายในและจากการที่ทรงมีพระราชสารจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ไปชี้แจงกับฝ่ายอังกฤษจนสามารถป้องกันการแทรกแซงได้นั้นก็ยังผลให้กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญหมดโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากภายนอกด้วย เหตุการณ์วุ่นวายต่างๆจึงยุติได้สำเร็จ การที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงตัดการสนับสนุนที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งจากภายในและภายนอกของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญได้สำเร็จนั้นส่งผลให้ภายหลังจากวิกฤตการณ์วังหน้าพระองค์มีพระราชอำนาจที่เหนือกว่ากรมพระราชวังบวรวิชัยชาญอย่างชัดเจนครับ พิจารณาได้จากข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายที่พระองค์ทรงได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด จนสามารถตัดทอนอำนาจทางการเมืองของเจ้าวังหน้าพระองค์นี้ตราบจนกระทั่งทิวงคต เหตุการณ์ในวิกฤตการณ์วังหน้านั้นก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ไว้วางใจและไม่พอใจฝ่ายวังหน้าในหมู่เจ้านายวังหลวงเป็นอย่างยิ่ง นับตั้งแต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองลงไปจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ความรู้สึกดังกล่าวก็คงอยู่ในหมู่เจ้านายฝ่ายวังหลวงแม้ความขัดแย้งนั้นจะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตามพยานยืนยันในข้อนี้ก็เห็นได้จากการที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั้นมีพระราชหัตถเลขาทั้งในช่วงระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์และหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วในช่วงวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะนั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระราชหัตถเลขาไปถึงเจ้าพระยารัตนาธิเบศรพุ่มศรีชัยยันเมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งพระนรินทราชเสนีข้าหลวงเมืองลาวเฉียงโดยมีเนื้อความว่าแต่วังหน้าทำการครั้งนี้ชั่วนักเหมือนเอากระดูกบิดามารดาปู่ย่าตายายไปขายเสียเหมือนกันคงไม่เป็นชื่อดีกับวังหน้าอีกต่อไป เมื่อวิกฤตการณ์วังหน้าสงบลงครับคุณผู้ฟัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชหัตถเลขาไปถึงเจ้าพระยารัตนาธิเบศรอีกครั้งหนึ่งมีเนื้อความว่าครั้นภายหลังส่งความประสงค์มา10 ข้อในความประสงค์นั้นจู้จี้เต็มทีเป็นการชั่วที่สุดแต่ท่านเสนาบดีแทบจะบังคับให้รับหมดทุกข้อเหลือกำลังทีเดียว พระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์ที่ทรงมีไปถึงสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชพระราชอนุชาภายหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วมีเนื้อความว่าด้วยฉันต้องขอกับยังสยามว่าวังหน้าที่ทำการครั้งนี้ก็แลเห็นชัดว่าเป็นการไม่สมควรกับที่เป็นคนชาติสยามเพราะไม่มีความรักบ้านรักเมืองและรักวงตระกูลเลยจะหาผู้ที่มีอำนาจชาติอื่นมาข่มขี่ให้จัดการในบ้านเมืองแต่อาศัยสิ่งซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในโลกบันดาลให้การตกลงไปตามทางที่ดีได้สิ้นความวิตกที่อันตรายจะมีกับบ้านเมืองของเราเหตุการณ์ก็ล่วงเลยมาอีกช้านานครับจนกระทั่งกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเสด็จทิวงคตเมื่อทิวงคตได้7 วันพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีพระบรมราชโองการเรียกว่าประกาศในการพระราชวังบวรสถานมงคลทิวงคตมีความตอนหนึ่งว่าดังนี้ในครั้งนี้ได้ทรงปรึกษาพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และท่านเสนาบดีข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยเห็นพร้อมกันว่า ตำแหน่งพระมหาอุปราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนั้น การเปลี่ยนแปลงมาหลายชั้นจนถึงกรุงสยามได้ผูกพันทางพระราชมัยตรีกับนานาประเทศซึ่งมีธรรมเนียมบ้านเมืองผิดกันกับกรุงสยาม ก็ก่อให้เกิดเป็นที่เข้าใจผิดไปต่างๆด้วยตำแหน่งข้างในกรุงสยามนั้นก็เคลื่อนคลายมาทีละน้อยทีละน้อยไม่ยืนอยู่เหมือนอย่างแบบเมื่อแรกตั้งฝ่ายผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็ไม่อาจจะเข้าใจตำแหน่งนั้นได้ชัดเจน จึงให้เกิดเป็นที่ฉงนสงสัยต่างๆการบ้านการเมืองซึ่งจะเป็นการเรียบร้อยเป็นคุณแก่แผ่นดินอย่างใดก็เป็นที่ขัดข้องไปหาสะดวกไม่เป็นตำแหน่งลอยอยู่มิได้มีคุณต่อแผ่นดินอย่างหนึ่งอย่างใด เป็นแต่ต้องใช้เงินแผ่นดินซึ่งจะต้องใช้รักษาตำแหน่งยศพระมหาอุปราชอยู่เปล่าๆโดยมาก จึงได้เห็นชอบพร้อมกันว่าควรจะยกเลิกตำแหน่งพระมหาอุปราชนี้ไว้ไม่ตั้งพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดขึ้นนั้นชอบแล้ว จากพระบรมราชโองการนี้สังเกตได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงในการกล่าวถึงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลอีกทั้งข้อความจากที่ทรงระบุว่าการยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนี้เป็นความเห็นพ้องต้องกันของทุกฝ่ายทั้งพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางข้าราชการทั้งปวงซึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการแสดงให้เห็นว่าการยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนั้นไม่ได้เป็นพระราชประสงค์ของพระองค์แต่เพียงอย่างเดียว ในงานพระเมรุพระราชทานเพลิงพระศพกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็ได้ปรากฏความรู้สึกไม่พอพระราชหฤทัยของรัชกาลที่ 5 ที่มีต่อกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญดังปรากฏในพระราชหัตถเลขาที่พระราชทานแก่สมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลาเรื่องงานพระเมรุกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญมีเนื้อความตอนหนึ่งว่า ได้ตรวจดูแล้วเห็นว่าการซึ่งทรงกะครั้งนี้สมควรดีหมดแล้วยังมีที่รังเกียจอยู่สิ่งเดียวแต่เรื่องรถหม่อมฉันไม่ใคร่จะเต็มใจจะให้เลย รถก็อยู่ที่หน้าวัดพระเชตุพนจะต้องลากถอยหลังขึ้นไปอยู่ท้ายตะพานเสี้ยวทางที่จะแห่ลงมาอยู่สัก8เส้น9เส้นเท่านั้นจะต้องยกขึ้นยกลงลำบากลำบนประการหนึ่งตัวแกก็ไม่ได้ทำคุณค่าอะไรให้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินชะเง้อคอยแช่งหม่อมฉันอยู่ แช่งแต่ในใจไม่พอจนถึงพูดออกมานอกปากก็ยังไม่พอยังต้องคิดช่วยแรงแช่งกันอีกหากเทพยดาป้องกันรักษาจึงไม่สมความคิดตายลงจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเสียหรือ หนังสือมันก็ปรากฏชัดเจนอยู่คนทั้งปวงก็รู้โดยมากการที่ทำศพให้เป็นการใหญ่โตเท่านี้ก็เพื่อจะสมานมิให้คนทั้งปวงโด่งดังว่าเป็นการพยาบาทคาดเวรยังมีความหวังใจอย่างหนึ่งหวาดใจอย่างหนึ่งก็ถ้าเขาเห็นการศพวังหน้าเป็นที่บริบูรณ์เพราะตาเขาไม่เคยเห็นการมาแต่ก่อนไม่รู้ว่าลดสักเท่าใดเพียงนี้พอปรารถนาเขาแล้วเขาจะนึกว่าถึงจะทำอย่างไรตายไปก็ต้องทำให้ข้าเต็มที่เหมือนเป็นผู้ไม่มีความผิดทั้งสองอย่างชวนให้คนนั่งแช่งว่าหม่อมฉันมากขึ้นดอกกระมังการซึ่งทูลมานี้ฟังดูก็เหมือนหม่อมฉันมีความอาฆาตจองเวรแรงกล้าตายแล้วไม่เลิกแต่เป็นความสัตย์ความจริงหม่อมฉันไม่ได้อาฆาตจองเวรอะไรกับตัวคนตายหรือลูกหลานญาติพี่น้องบ่าวไพร่คนตายเลย กลัวคนเป็นๆที่อยู่ต่อไปภายหน้าจะหาทางพูดหาทางคิดไปต่างๆเท่านั้น แม้แต่ในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์ทางฝ่ายวังหลวงเนี่ยนะครับคุณผู้ฟัง ถ้าศึกษากันดูดีๆก็จะพบความรู้สึกขัดแย้งไม่พอใจฝ่ายวังหน้าปรากฏอยู่ดังที่เห็นได้จากพระราชหัตถเลขาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่พระราชทานแก่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสที่ได้ทรงหารือเรื่องการที่จะออกพระนามสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีเพื่อสถาปนาเป็นองค์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มีเนื้อความว่าพระที่นั่งอมรพิมานมณีวันที่ 16 กุมภาพันธ์รัตนโกสินทร์ศก 115 ทูลกรมหมื่นวชิรญาณวโรรสด้วยประธานหนังสือมาวันนี้ได้ทราบแล้วตามซึ่งทรงกำหนดจะใช้นั้นดีแล้วแต่คำว่าวระนั้นข้างฝ่ายคฤหัสถ์เขาพากันรังเกียจไปหมดเพราะใกล้กันกับบวรก็ด้วยแรงเกลียดวังหน้านั้นแหละอีกประการหนึ่งก็เป็นกาลกินีนามถ้าจะใช้มหาหรืออัคคะก็จะดีควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด ลงพระปรมาภิไธยสยามินคุณผู้ฟังครับพระราชหัตถเลขาฉบับนี้พระราชนิพนธ์ขึ้นในปีรัตนโกสินทร์ศก 115 ก็คือปีพุทธศักราช 2440 หลังจากกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญที่วงคตไปครบ 12 ปีแสดงให้เห็นว่าแม้ระยะเวลาจะผ่านมานานความไม่พอใจฝ่ายวังหน้าก็ยังคงอยู่ในพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายวังหลวง แม้คำว่าบวรซึ่งเป็นคำที่ใช้กับกรมพระราชวังบวรก็เป็นที่รังเกียจจึงอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าความเกลียดชังที่ฝ่ายวังหลวงมีต่อฝ่ายวังหน้านั้นน่าที่จะรุนแรงและปรากฏอยู่เป็นระยะเวลานานภายหลังจากที่กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญทิวงคตพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลและก็สถาปนาตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทำให้พระราชวังบวรสถานมงคลไม่มีกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเสด็จมาประทับเป็นประมุขอีกต่อไปรัชกาลที่ 5 ก็มีพระราชดำริที่จะมิให้พระราชวังบวรสถานมงคลเป็นที่รกร้างจึงโปรดให้จัดที่ในเขตวังชั้นนอกนั้นเป็นโรงทหารรักษาพระองค์รวมทหารบกวังหน้ามาสมทบอยู่ในกรมนั้น วังชั้นกลางก็โปรดจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์และเมื่อระยะเวลาผ่านไปป้อมปราการในพระราชวังบวรสถานมงคลชำรุดทรุดโทรมลงด้วยตั้งแต่ก่อสร้างซ่อมแซมสมัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็ไม่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์อีกเลยรัชกาลที่ 5 มีพระราชดำริว่าสถานที่ต่างๆในวังหน้าที่ไม่เป็นสถานที่สำคัญจะลงทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ไม่เป็นประโยชน์จึงโปรดให้รื้อลงคงไว้แต่อุโบสถวัดบวรสถานสุทธาวาสเปลี่ยนพื้นที่พระราชวังบวรสถานมงคลเป็นสนามหลวงและสร้างสถานที่ราชการต่างๆเช่นที่ว่าการกระทรวงธรรมการโรงเก็บพระมหาพิชัยราชรถและคลังเครื่องสรรพวุธเป็นต้น ส่วนพระราชวังบวรสถานมงคลชั้นในนั้นก็ยังมีเจ้านายทั้งที่เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระธิดาในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญประทับด้วยกันจึงโปรดให้คงรักษาเป็นพระราชวังและให้มีเจ้าพนักงานรักษาหน้าที่อยู่อย่างเดิม อีกทั้งทรงมอบหมายการปกครองให้พระองค์เจ้าดวงประภา พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้สำเร็จราชการฝ่ายในทั่วไป และโปรดให้เสด็จขึ้นมาประทับที่พระที่นั่งสาโรชรัตนประภาส เมื่อพระองค์เจ้าดวงประภาสิ้นพระชนม์ทรงโปรดให้พระองค์เจ้าสุดาสวรรค์พระราชธิดาพระองค์รองในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการฝ่ายในวังหน้าต่อไป และโปรดให้พระองค์เจ้าวงจันทร์พระเจ้าน้องนางร่วมพระมารดากับกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเสด็จขึ้นมาประทับที่พระที่นั่งบวรปริวัติจนตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับแต่การทิวงคตของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญในปีพุทธศักราช 2428 ก็ยังมีเจ้านายเชื้อพระวงศ์ทางฝ่ายวังหน้าซึ่งสืบเชื้อสายจากสายตระกูลพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและสายตระกูลของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญอยู่อีกหลายสิบพระองค์จากข้อมูลในหนังสือตำนานวังหน้าพระนิพนธ์ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพบว่ายังมีพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวยังมีพระชน 12 พระองค์และมีพระโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญยังมีพระชนอยู่ 11 พระองค์รวมทั้งสิ้น 23 พระองค์ในจำนวนนี้มีเพียง 8 พระองค์เท่านั้นที่ได้รับราชการจนได้รับสถาปนาอิสริยยศเป็นเจ้าต่างกรม แบ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว5พระองค์โดยได้ดำรงอิสริยยศทรงกรมในระยะเวลาที่กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญดำรงพระชนอยู่3องค์และหลังจากที่ทิวงคตไปแล้ว2พระองค์ซึ่งทุกพระองค์นั้นล้วนทรงกรมในตำแหน่งกรมหมื่น และมักจะได้รับราชการในตำแหน่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปกครองบ้านเมืองเช่นกรมหมื่นสถิตธำรงสวัสดิ์พระอนุชาร่วมพระมารดากับกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพระราชพิธีของวังหน้ากรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณเป็นผู้ปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นต้น ขณะที่พระโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญที่รับราชการจนได้รับการสถาปนาอิสริยยศทรงกรมนั้นมี3พระองค์ก็ล้วนแต่ได้รับการสถาปนาอิสริยยศภายหลังจากกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญทิวงคตแล้วโดยพระองค์หนึ่งดำรงอิสริยยศทรงกรมในสมัยรัชกาลที่5และอีก2พระองค์ดำรงพระอิสริยยศในสมัยรัชกาลที่6ทุกพระองค์ล้วนแต่เป็นกรมหมื่นเช่นกรมหมื่นกวีพจน์สุปรีชาในสมัยรัชกาลที่5ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมมหาดไทยฝ่ายเหนือและข้าหลวงตรวจการกรมสรรพากรนอก กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ดำรงตำแหน่งรองเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์เป็นต้น จากการที่เจ้านายในฝ่ายวังหน้าทั้งพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญได้ทรงกรมในตำแหน่งเพียงกรมหมื่นซึ่งเป็นลำดับชั้นพื้นฐานของตำแหน่งทรงกรมของเจ้านายนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะทุกพระองค์นั้นทรงดำรงสกุลยศเป็นพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเพราะล้วนประสูติแต่เจ้าจอมมารดาทำให้การสถาปนากรมจึงเริ่มต้นเพียงระดับกรมหมื่นเท่านั้นและการสถาปนาทำให้กรมสูงขึ้นก็เป็นไปได้ยากทั้งจากสาเหตุของพระยศที่เริ่มแรกและการที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในทางราชการก็ทำให้ยากที่จะมีโอกาสในการสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ได้ส่วนสาเหตุที่พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ได้รับราชการในตำแหน่งสำคัญก็อาจจะเป็นเพราะในช่วงต้นรัชกาลพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงพระเยาว์ รวมทั้งอำนาจในการปกครองบ้านเมืองก็อยู่กับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ต่อมาในสมัยที่รัชกาลที่5มีพระราชอำนาจทางการปกครองอย่างสมบูรณ์แล้วนั้นพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีบทบาทในราชการก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระราชอนุชาในพระองค์ทั้งสิ้น อาจจะด้วยสาเหตุของความเชื่อมั่นในความสามารถและความไว้วางพระราชหฤทัยแตกต่างจากฝ่ายวังหน้าที่ไม่ทรงสนิทสนมคุ้นเคยมีหนำซ้ำก็ยังมีความขัดแย้งกันอย่างเด่นชัดในช่วงเหตุการณ์วิกฤตการณ์วังหน้าทำให้ไม่ทรงเลือกที่จะแต่งตั้งพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวให้รับราชการในตำแหน่งสำคัญรวมทั้งบางพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยพระชนษาที่ไม่มากนัก ทำให้ไม่มีโอกาสที่จะได้รับราชการจนได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นไป ขณะที่พระโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญแม้จะได้รับตำแหน่งสำคัญในทางราชการและเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินมากกว่าพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่ก็เป็นไปในช่วงกลางจนถึงปลายรัชกาลแล้วซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากในเวลานั้นความรู้สึกขัดแย้งแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายระหว่างวังหลวงและวังหน้าเริ่มคลี่คลายลงและพระโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็เจริญพระชนษามาก ในขณะที่พระราชโอรสในรัชกาลที่ 5 ส่วนใหญ่ยังทรงพระเยาว์และยังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ ในส่วนของการบริหารจัดการฝ่ายในของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญนั้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดให้พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเป็นผู้สำเร็จราชการฝ่ายในวังหน้าโดยมิได้จัดเจ้านายจากฝ่ายวังหลวงไปควบคุมปกครองโดยในบางครั้งพระองค์เสด็จขึ้นไปเยี่ยมและเป็นหลักชัยให้แก่เจ้านายฝ่ายในวังหน้าด้วย เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นโดยที่พระองค์นั้นมีความมั่นพระราชหฤทัยในพระราชอำนาจและเสถียรภาพทางการเมืองของพระองค์ว่าจะทรงครองราชสมบัติได้ตลอดรัชกาลดังจะเห็นได้จากพระราชหัตถเลขาหลังจากปีพุทธศักราช 2429 ซึ่งเป็นปีที่ทรงตั้งตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช โดยไม่เคยปรากฏพระราชหัตถเลขาใดที่ทรงแสดงถึงความไม่มั่นพระราชหฤทัยว่าอาจจะไม่สามารถรักษาราชบัลลังก์ไว้ได้โดยตลอด ดังเช่นที่ปรากฏในพระราชหัตถเลขาในช่วงปี 2417 ถึง 2428 ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยบ่อยครั้งก็จะทรงปรารภว่าทรงเกรงว่าจะทรงรักษาบ้านเมืองเอาไว้ไม่ได้ พระราชหัตถเลขาเหล่านั้นบางองค์ก็ได้พระราชทานแก่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์และสมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ก็จะทรงมีความปริวิตกต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของราชบัลลังก์กับเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะทำให้มีผลกระทบกระเทือนถึงราชบัลลังก์นั่นก็คือในช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2428 แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่ปรากฏความในพระราชหัตถเลขาหรือในบันทึกใดที่ทรงพระปริวิตกในข้อนี้เลย นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงคำลงท้ายพระปรมาภิไธยในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากเดิมที่ทรงใช้พระปรมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ RS กับจุฬาลงกรณ์ปร มาเป็นสยามินซึ่งแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสยามโดยทรงเปลี่ยนมาใช้พระบรมนามาภิไธยนี้ในพระราชหัตถเลขาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2422 เป็นต้นมา ก็นับเป็นการใช้สยามินครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงใช้คำนี้ในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงเข้ามามีบทบาทในการบริหารราชการแผ่นดิน อย่างไรก็ตามภายหลังจากที่ทรงใช้พระปรมาภิไธยสยามินก็ยังพบว่าทรงใช้พระปรมาภิไธยจุฬาลงกรณ์ปรอยู่ในพระราชหัตถเลขาบางฉบับ ซึ่งมักจะเป็นพระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์มากกว่าเป็นการวินิจฉัยกึ่งราชการ และถ้าเสด็จประพาสต่างประเทศก็จะทรงใช้จุฬาลงกรณ์ปรเช่นกัน สถานการณ์ทางการเมืองในช่วงเวลานี้อาจกล่าวได้ว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระราชอำนาจเพิ่มมากขึ้น เหล่าขุนนางและข้าราชการอาวุโสเนี่ยนะครับที่เคยมีอำนาจในสมัยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นั้นก็มีอายุมากขึ้น และก็เริ่มจะเกษียณอายุราชการออกไปหรือเสียชีวิต พระองค์ก็แต่งตั้งพระราชอนุชาและขุนนางที่เป็นคนหัวสมัยใหม่มีทัศนคติและแนวคิดไปในทิศทางเดียวกันกับพระองค์เป็นกลุ่มที่สนับสนุนพระองค์ในการสร้างพระราชอำนาจตั้งแต่ต้นรัชกาลขึ้นมาดำรงตำแหน่งซึ่งนับเป็นกลุ่มสำคัญที่ช่วยสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงทางพระราชอำนาจและราชบัลลังก์ให้แก่พระองค์มากยิ่งขึ้นยิ่งภายหลังจากที่ทรงปฏิรูปการปกครองทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคสำเร็จเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางส่งผลให้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นผู้ที่มีพระราชอำนาจมากที่สุดในแผ่นดินอย่างแท้จริง ทีนี้นอกจากกลุ่มของเจ้านายวังหน้าแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเจ้านายราชสกุลสายรัชกาลที่ 3 ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นก็ยังมีพระชนชีพอยู่ไม่น้อย นับแต่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตสายราชสกุลของพระองค์นั้นมีบทบาทในทางการเมืองการปกครองไม่มากนักเช่นเดียวกัน ในข้อนี้ก็อาจจะเป็นเพราะการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเป็นการเปลี่ยนสายขั้วอำนาจทางการเมืองด้วยการสืบราชสมบัติจากพี่ไปสู่น้องไม่ใช่จากพ่อไปสู่ลูกดังเช่นในรัชกาลก่อนๆมาเหตุดังนี้แหละครับทำให้พระราชโอรสในรัชกาลที่ 3 มีฐานะเป็นเพียงพระราชภาติยะหรือเป็นหลานในรัชกาลที่ 4 ไม่ใช่พระราชอนุชา แม้จะมีพระราชโอรสในรัชกาลที่ 3 รับราชการอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 4 หลายพระองค์ด้วยกันแต่ก็มักจะทรงรับราชการในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปกครองและการทหารเช่นกรมหมื่นอมเรนทรบดินทร์กำกับการกรมช่างมุก กรมขุนราชสีหวิกรมกำกับกรมช่างศิลาและกรมช่างสิบหมู่เป็นต้นพอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยนะครับ พระราชโอรสในรัชกาลที่ 3 ที่ยังดำรงพระชนอยู่มี 7 พระองค์ในช่วงเวลานี้สายราชสกุลรัชกาลที่ 3 ก็ไม่ได้ปรากฏบทบาทในทางด้านการเมืองการปกครองแต่ประการใด ด้วยในช่วงต้นรัชกาลนั้นอำนาจการปกครองตกอยู่แก่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินและในช่วงเวลาต่อมาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ทรงรวบรวมพระราชอำนาจทางการเมืองการปกครองเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ในขณะที่พระราชโอรสในรัชกาลที่ 3 ก็สิ้นพระชนม์ไปเกือบหมดทุกพระองค์แม้บางพระองค์จะมีพระชนยืนยาวและรับราชการอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ก็อย่างว่าแหละครับท่านเหล่านั้นก็รับราชการในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปกครองและการทหารเลย พิจารณาได้ว่าพระราชโอรสในรัชกาลที่ 3 มักจะทรงกรมในระดับชั้นแรกเริ่มคือกรมหมื่นแทบทั้งสิ้น มีเพียงหนึ่งพระองค์ที่ได้ทรงกรมในระดับกรมหลวงคือกรมหลวงบดินทรไพศาลโสภณและทรงกรมในระดับกรมขุนอีก3พระองค์เท่านั้นซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะพระราชโอรสทั้งหมดในรัชกาลที่ 3 ทรงดำรงสกุลยศเป็นเพียงพระองค์เจ้า ทำให้การสถาปนากรมจะเริ่มที่กรมหมื่น และด้วยมักจะทรงรับราชการในด้านที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองก็อาจจะเป็นเหตุให้การพิจารณาเฉลิมพระอิสริยยศนั้นก็ไม่ได้เป็นไปโดยรวดเร็วนัก สำหรับราชสำนักฝ่ายในนั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชธิดาในรัชกาลที่3ยังมีพระชนอยู่13พระองค์โดยพระองค์ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดก็คือกรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรผู้สำเร็จราชการฝ่ายในโดยพระองค์ทรงพยายามพลิกฟื้นกฎระเบียบและขนบธรรมเนียมราชสำนักฝ่ายในให้เหมือนครั้งสมัยรัชกาลที่3แต่ในช่วงต่อมาที่พระภรรยาเจ้าสายพระราชธิดาในรัชกาลที่4มีบทบาทมากขึ้น ประกอบกับกรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรสิ้นพระชนบทบาทของพระบรมวงศานุวงศ์สายรัชกาลที่3ในราชสำนักฝ่ายในจึงลดลงในช่วงปลายรัชกาลพระองค์ที่มีบทบาทมากที่สุดก็คือพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ซึ่งได้ทรงอุปถัมภ์หม่อมเจ้าหญิงในสายราชสกุลรัชกาลที่3ไว้หลายพระองค์เช่นจากราชสกุลลดาวัลย์ราชสกุลสิงหราเป็นต้น เนื้อหาในเรื่องเล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นการหยิบยกเอาเหตุการณ์สถานการณ์ทางการเมืองและพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5โดยเฉพาะในช่วงต้นรัชกาลซึ่งก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์อยู่ในสถานะผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในชั้นต้นก่อน แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินในพระองค์ก่อนที่ท่านจะถึงแก่พิราลัยแล้วก็เรื่องของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเจ้าวังหน้าพระองค์สุดท้ายแห่งกรุงสยาม เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะพบว่าในช่วงเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ยังไม่มีพระราชอำนาจอย่างแท้จริงนั้นก็มีความปรากฏว่าบางครั้งนั้นพระองค์ท่านไม่แน่ในพระราชหฤทัยในเสถียรภาพราชบัลลังก์ของพระองค์ ด้วยอำนาจทางการเมืองนั้นยังอยู่กับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ในฐานะผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน และก็ยังมีความขัดแย้งกับเจ้าวังหน้าคือกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญจนเกิดเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตก็แสดงถึงพระราชอำนาจในเวลานั้นยังไม่มั่นคงยังไม่ปกแผ่ไปทั่วสากลของพระองค์ ในระยะนั้นพระองค์จึงต้องทรงแก้ปัญหาต่างๆด้วยการสร้างฐานอำนาจทางการเมืองการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางและก็การปฏิรูปประเทศ ประกอบกับการถึงแก่พิราลัยของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ได้ส่งผลให้พระราชอำนาจเพิ่มพูนขึ้นตามลำดับ จนเมื่อกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญทิวงคตนับตั้งแต่ปี 2428 เป็นต้นมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ได้ทรงรวบรวมพระราชอำนาจทางการเมืองการปกครองทำให้พระองค์มีพระราชอำนาจอย่างแท้จริง และก็มีเสถียรภาพในราชบัลลังก์ได้อย่างสมบูรณ์ครับ นี่ก็คือเรื่องเหตุการณ์ทางการเมืองในสมัยช่วงต้นรัชกาลที่ 5 ก็เป็นตอนที่ขยายเพิ่มเติมหลังจากที่ได้เล่าเรื่องประวัติของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ไปนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นส่วนขยายถึงวิกฤตการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงรับราชสมบัติในฐานะยุวกษัตริย์ และก็มีพระราชอำนาจสมบูรณ์เมื่อมีพระชนได้ 20 พรรษา ลาผนวดจากพระภิกษุมาแล้วก็รับทรงราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินโดยสมบูรณ์ แต่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นั้นก็ยังมีบทบาทอยู่ในฐานะที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน จนกระทั่งมาเกิดวิกฤตการณ์วังหน้า เหตุการณ์วุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ทำให้ได้เกิดการแก้ไขปัญหาในลักษณะต่างๆอันเป็นไปในทางรัฐประศาสโนบาย ก็เป็นเหตุที่ทำให้ยุ่งยากพระราชหฤทัยอยู่ไม่น้อยแต่ด้วยพระปรีชาญาณอันสุขุมโอกาสอันประจวบเหมาะในหลายๆเหตุการณ์ก็ทำให้ทรงผ่านวิกฤตการณ์นั้นมาได้ ทำให้ในเวลาต่อมาทรงรับพระราชอำนาจในฐานะพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งพระราชวงศ์จักรีได้โดยสมบูรณ์ครับ และทั้งหมดนั้นก็คือรวีโรจน์เล่าเรื่องในวันนี้ ก็คงจะต้องอำลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าหมดเวลาแล้วจริงๆพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า ถ้าคุณผู้ฟังชอบรายการของเราก็กรุณากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับทั้งในช่อง YouTube เจริญกรุง ในส่วนของพอดแคสต์รวีโรจน์เล่าเรื่องและก็ยังมีชุมชนของเราก็คือในแฟนเพจ Facebook ชื่อเดียวกันครับเจริญกรุงและก็ช่อง TikTok ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ขอความกรุณาท่านผู้ฟังได้ช่วยสนับสนุนรายการของเราผ่านช่องทางต่างๆนี้ด้วยนะครับมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายหมุนเวียนตลอดในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์วันนี้ขอลาไปก่อนครับโปรดติดตามรายการของเราต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี